สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออเจอกันอีกแล้วนะคะความหล่อไม่ลดลงเลย
เจอกันอีกแล้วฮะ
อ่า
ขอบคุณฮะ ความสวยก็ไม่ลดลงเช่นกันฮะ
โอ้ขอบคุณ
เอ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อความหล่อไม่ลดลงมีแต่เพิ่มขึ้น
ฮะ
นะคะ อ่าวันนี้นะคะมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะ คุณตุ้ยมาเหนื่อยไหมคะ
อ่าไม่เหนื่อยเลยครับ หายเหนื่อยเลยฮะกับกับ
ค่ะ
หายเหนื่อยเลยนะคะ
การต้อนรับอย่างดีอย่างนี้นะฮะเสียงกรี๊ดดังลั่นตลอดเวลานะฮะอนาคตของชาติทั้งนั้นเลยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ <laughs> อ่ะ
ต้องอนาคตต้องไปแบบว่าไปเปิดโรงงานผลิตนกหวีดแน่ๆเลยลูกนะฮะพี่พี่สนับสนุนนะฮะ
ค่ะ นะคะอ้าวนะคะคุณตุ้ยก็รู้สึกดีใจใช่ไหมคะที่มาที่นี่อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องชาวขอนแก่นบ้างเอ่ยไหนๆก็มา
ฮะ
เออ
ถึงตรงนี้แล้ว
ครับผมก็ก็ขอบคุณอีกครั้งนะฮะกับการที่ได้มาเยือนในครั้งนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะก็ดีใจนะฮะแล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้ทุกๆครั้งแล้วกันนะฮะกับการมาหาที่ขอนแก่นคราวนี้นะ
ค่ะ
อ่
ขอบคุณครับ
โอ้โหนะคะชาวขอนแก่นยิ้มไม่หุบเลยนะคะฟันขาวกันเป็นแถวยืนยิ้มกันอยู่
า น่ารักมากๆ
มีแอบเหลืองนิดนึงด้วยมีแอบเหลืองนิดนึง
เพราะใช้ดาลี่
โอ้มีแอบเหลืองนิด
น้องๆ
อ๋อ
นึง
อ่าในเมื่อมาถึงงานตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าไม่พูดถึงงานนะคะกับเราจัด
อ่ะ
KrungSri Money Festival เนี่ยก็กระไรอยู่อยากทราบว่าคุณตุ้ยรู้สึกอย่างไรมาถึงในงานตรงนี้แล้ว
ค่ะ เออ
ผมมีความรู้สึกว่ากับธนาคารกรุงศรีนะครับผมเคยได้คลุกคลีกับธนาคารกรุงศรีมาก่อนแล้วเคย
ค่ะ
เคยอยู่กินกันมาก่อนแล้วคะ
ใช่ผมเคยไปร่วมงานไปเขาเรียกอะไรไปไปไปทัวร์ไปเล่นเกมอยู่ต่างจังหวัดกับพี่ๆกรุงศรีอยู่เขาจะมีสโลแกนอยู่กรุงศรีกรุงศรีเขาจะกันตะโกนซ้ำกันไปซ้ำ
อ๋อ เรื่อยๆเลยค่ะ
อ่
อ๋
กันมาอารมณ์นั้นนะ
า
อ
ครับผมเคยได้ไปอยู่แล้วอย่างกับบริการวันนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะครบวงจรจริงๆนะฮะเยอะแยะมากมายเอามาเลือกเลือกใช้เลือกสรรหากันได้เลยนะฮะอย่างเช่นอะไรบ้างฮะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ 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 ก็ใครมีเป็นแฟนแมนยูบ้างคุณเป็นแฟนแมนยูหรือเปล่าคะ
ผมนี่ตัวยง
เออ
คุณตัว
เลยฮะแต่ถ้าลิเวอร์พูลอยู่แถวนี้ผมก็ไม่ได้อะไรนะฮะนะฮะแต่คือผมชอบจริงๆนะฮะ
เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วมาวันนี้ถึงถึงกับงงมากมีบัตรเอ่อเดบิต
ค่ะ ใช่
ที่เป็นรูป
ค่ะ
แมนยู
โลโก้
ฮะ
ค่ะค่ะ
ผมไม่อยากจะบอกว่า
อะไรคะ
มีด้วย
เอ่อ ผมแฮปมาเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
อย่าโกรธนะฮะเพราะว่า
ไวทีเดียว
ไวมากฮะ
อ๋อไม่กดค่ะตัดเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยนะฮะคือผมชอบจริงๆนะฮะอันนี้
เออนะคะ
ค่ะ
ก็ก็เป็นอะไรที่ happy มาก
เป็นพวงกุญแจน่ารักเราก็มีแจกให้กับพี่น้องชาวขอนแก่นเยอะเลย
นะฮะฮะ ครับผมวันนี้ของมาแจกเยอะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
มาก
อ่าแต่ว่าวันนี้
อันนี้เราจะแฮปกลับบ้านไปด้วยเลยดีไหมคะ
อันนี้เหรอฮะจะดีไหมฮะเซ็นเซ็นไปแล้วนะฮะ
แต่รอบนี้คุณตุ้ยบอกว่าในเมื่อคุณตุ้ยก็ชอบนะคะสี
ค่ะ
ฮะ
แดงแมนยูอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทุกท่านเนี่ยก็ชอบด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณ
ครับ
ค่ะ
ตุ้ยเนี่ยอยากจะแจกหมวกโลโก้สัญลักษณ์แมนยูนี่แหละ
นี่
อ่า
ค่ะ
นี่
นี่
อ่า
นี่สอง
เลย
กี่ใบคะ
ใบสองใบด้วยกัน
นะคะ
อ่ากติกา
สองใบ
นี่
ยังไงดีคะน้องอุ้ม
อ่ะกติกานะคะเอาเป็นว่าขอคนที่มีบัตรเดบิตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอ
ค่ะ ค่ะ
ที่สมัครแล้วว่า
อ
เออ
เถอะ
ที่สมัครแล้วสมัครเสร็จ
สมัครแล้ว
เออสมัครกัน
แล้วเป็นบัตร
อ่ะสอง
สดๆวันนี้
แล้วเออสอง
สองท่านครบเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ท่านค่ะสองท่าน
อ่ะ
ขึ้น
เท่านั้น
ครบแล้วฝั่งนี้ครบแล้วสองท่าน
มาฮะ ขึ้นมาด้านบนฮะ
ครบแล้ว
ฮะโอ้ยผมอยากเห็นตัวจริงเหมือนกันว่าบัตรเป็นยังไง
และ
อยากเห็นตัวจริงของพี่เขาหรือว่าอยากเห็นตัวจริงบัตรคะ
ผมอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นมองครับสวัสดีครับ ผมขอชมบัตรหน่อยได้ไหมฮะเอาเอาโชว์ให้แฟนๆที่นี่ที่ยัง
ค่ะ
โอ้โห
ไม่มีนะฮะ
โอ้โ
อยากให้รู้ว่าแมนยูดี
เอามาแล้วค่ะ
ห
ยังไงนะฮะนี่เป็นไงนอกจากเตะบอลเก่งแล้วยังรูดเงินได้อีกด้วย
นี่ สวย
เออ
<laughs> เป็นไงนะฮะสวยมาก
อ่าถอนเงินได้ด้วยอ่ะให้คุณตุ้ยมอบเลยค่ะผู้โชคดี
นะฮะ อ่ะโอเคครับ
อ่าเชิญเลยค่ะ
ท่านแรกนะฮะท่านแรก
ค่ะอ่าที่ขึ้นมาเนี่ยคือจะถ่ายรูปด้วยอะค่ะ
นะฮะ เอ่อ ใช่ฮะ
ผลิตผลนะคะเป็นผลิตผล
ตกลงไม่ได้รับหมวกนะฮะ
ค่ะ อ่าอ่า
ครับ
ค่ะ
มอบหมวกแล้ว
อ่ะ
ครับ
ยึดบัตร
มอบหมวกเล
อ่ะ
ไปด้วยนะคะ
ย
นะฮะเออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแต่ว่าข้อแลกเปลี่ยนคือเอาบัตรให้คุณตุ้ยรูด
ถูกครับเออ
มอบหมวกและยึดบัตรไว้ด้วย
ไม่ใช่ฮะ อ่ะอีกหนึ่งรางวัลฮะ
อ่ะนะคะอีกหนึ่ง
ค่ะอีกหนึ่งรางวัล
อีกหนึ่งรางวัลนะฮะ
ท่านค่ะ
ค่ะ
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับอัน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ลูกลูกอันอันนั้นลูก
หันหน้าลูก
เอ๊ะ
เออนะ
ค่ะอันนี้เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ลูก
เย้ ได้แล้วก็เจอรูปที่พัดภาค ขอบคุณ
เออ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ะ
โอ้โหนะคะนี่เขาบอกว่าแฟนตัวจริงเลยนะทำบัตรเรียบร้อยแล้ว
ครับผม อ่า ฮะ
และที่สำคัญนะนอกจากคุณตุ้ยค่ะจะมาแจกของรางวัลแบบนี้ที่ประทับใจแล้วมี
ค่ะ
ฮะ
ในคอนเสิร์ตไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเรามีจะมีช่วง Meet and Greet
อ่า
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อเป็นยังไงคะเป็นยังไงคะน้องอุ้ม
Meet and Greet ค่ะง่ายมากๆเลย
ค่ะ
ยี่สิบ ท่านแรกนะคะที่วันนี้นะคะซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นออโต้พร้อมประกันภัยรถยนต์นะคะ Cancer พร้อมประกันเกี่ยวกับมะเร็งแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พี เอพร้อมประกันเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
ค่ะ
ยี่สิบ ท่านแรกเดี๋ยว Meet and Greet แบบใกล้ชิดกระทบไหล่
ค่ะ อ่าบนเวทีแห่งนี้เลยถ่ายรูปคู่กับคุณตุ้ยเลย
เออ บนเวทีนี้เลย
ถูกต้องฮะ
ใช่ค่ะนะ
นะคะ
มันถ้าไม่อยากถ่ายด้วยก็ต้องถ่ายฮะเพราะบังคับแล้วนะฮะ
คะ ค่ะ
ไม่มีแต่คนอยากถ่าย
อ๋อโอเคโอเคโอ
ใช่นะคะแบบ
โอ้คุณตุ้ยมา
เคโอเค
เชียร์แบบใกล้ชิดสนิทสนมเลย
ทั้งที อ้าวก่อนจากกันไปอยากให้คุณตุ้ยฝากอะไร
ฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ถึงผลงานหรือว่าอะไรก็ได้ที่จะติดตามคุณตุ้ยได้
ครับผม ครับผมก็
ค่ะ
ค่ะ
ปีใหม่นี้ฮะก็น่าจะมีละครต้อนรับปีใหม่กันไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเขยบ้านนอกหรือจงกลกิ่งเทียนนะฮะไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งหลังข่าวและละครตอนเย็นนะฮะก็รอชมกันได้ทางช่องสามครับผม
ค่ะ อ๋
ค่ะ
อ่า
อแต่มีคนบอกว่าคุณตุ้ยเล่นร้ายแล้วดูน่ารัก
อ่า
ฮะ
เออ
ดูน่าเกลียดดิ
น่ารักไม่ว่าจะเล่นร้ายหรือเล่นแบบไม่ร้ายก็รักอยู่แล
ไม่ใช่ดูน่ารักนะ เอ
เออ้ไม่
ว
อ
ส่วนใหญ่หน้าตา
เออ
ค่ะ
อินเตอร์อย่างผมก็จะเล่นละครที่อินเตอร์พวกชื่อพวกเอ่อเขยบ้านนอกอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อเหรอคะ
เป็นนายอำเภอในอำเภอก็ว่ากันไป
ฮะ <laughs> อารมณ์อย่างนั้นไป
ไม่แต่ว่าชาวขอนแก่นที่นี่เขาชอบดู
ฮะ
นะคะก็ติดตามกันได้แล้วมีอะไรอยากจะฝากอีกไหมคะ
ค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานของเราบรรดา
สุดท้ายแล้วค่ะ
เอ เอฟ ไว้ด้วยแล้วกันแล้วกันและที่สำคัญอย่างที่บอกครับตอนเย็นนะฮะยังไม่หมดนะฮะก็มีศิลปิน
ค่ะ ค่ะ
เอ เอฟ มาอีกนะฮะก็เดี๋ยวมารอชมกันว่าเป็นใครนะฮะ
ค่ะ
อ่ะงั้นฝากอะไรถึงชาวขอนแก่นสักนิดหนึ่งละกัน
นะคะ
ครับผมก็
นี่ชาวขอนแก่น
ใกล้ปีใหม่แล้วฮะก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะฮะสุขีสุขขังนะครับแล้วก็ขอให้ร่ำขอให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านแล้วกันนะครับ
ค่ะ โอ้โห
ขอบคุณมากๆค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อย ค่ะและในโอกาสนี้นะคะเดี๋ยวเชิญคุณตุ้ยอยู่สักครู่หนึ่งนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณฉัตรชัยปลั่งศิริค่ะผู้จัดการภาคสิบเอ็ดธนาคารกรุงศรีอยุธยาขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับคุณตุ้ยค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นะคะเอาละค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณชัดชัยปรังสิริด้วยนะคะ ขอบคุณคุณตุ้ยด้วย แต่ว่าเดี๋ยวคุณตุ้ยจะอยู่ meet and greet นะคะ กับ ยี่สิบ ท่านแรกนะคะ ที่ซื้อประกันภัยต่างๆนะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้เราสองคนนะคะ หมดหน้าที่ลงก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเปิดโอกาสให้แฟนคลับได้ meet and